มีฉากหนึ่งในหนังเรื่องนี้ที่ทรงพลังมาก จนผมเชื่อว่าใครที่ได้ดูต้องฉุกคิดอะไรบางอย่าง ฉากที่ฟิลคอนเนอร์สตื่นขึ้นมาด้วยเสียงวิทยุที่ดังเพลงเดียวกันทุกเช้า มองนาฬิกาแล้วเห็นวันที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเขาต้องเรียนรู้ว่าเขาจะหนีจากวันนี้ไปได้ ก็ต่อเมื่อเขาใช้ชีวิตวันนี้ให้ถูกต้องเท่านั้น Welcome to ดูหนังแล้วคิด ชีวิตจะดีขึ้น Movies for Wisdom รายการที่จะพาคุณถอดรหัสบทเรียนชีวิตผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ Groundhog Day หรือที่บ้านเราเรียกว่า Wonder Wolf นั้น ดูเผินๆอาจเป็นหนังตลกโรแมนติกคอมเมดี้ แต่แก่นแท้ของมันคือบทเรียนปรัชญาชีวิตชั้นสูง ที่ถูกบรรจุไว้ในพล็อตเรื่องวนลูป เรื่องราวของนักข่าวอารมณ์ขุ่นมัวที่ติดอยู่ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ วันมาหมอดตัวเดียวกัน พูดประโยคเดิมๆกับคนเดิมๆ อย่างไม่มีทางออก หนังไม่ได้พูดแค่เรื่องการย้ำคิดย้ำทำ แต่กำลังตั้งคำถามใหญ่กับเราทุกคนครับว่า ถ้าชีวิตของคุณไม่มีความก้าวหน้า ถ้าคุณทำอะไรก็ไม่เห็นผลลัพธ์เปลี่ยนแปลง คุณจะยังมีแรงจูงใจที่จะเป็นคนดีหรือเปล่า ต้องบอกว่า conflict ของตัวละครนี้มันสะท้อนความเป็นมนุษย์ได้ make sense มากครับ ฟิลในตอนแรกเข้าสู่สภาวะที่จิตวิทยาเรียกว่า learned helplessness หรือความสิ้นหวังที่เรียนรู้ได้ เขาลองทุกทางเพื่อหนีวงจรนี้ ทั้งการทำลายล้าง การเสพสุข การพยายามฆ่าตัวตาย แต่ทุกเช้าเขาก็ตื่นมาที่เตียงเดิม สิ่งที่หนังบอกเราก็คือ ตราบใดที่เรายังมองวงจรชีวิตเป็นกรงขัง ตราบนั้นเราก็จะเป็นนักโทษของมันจริง ๆ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาย้ายจุดสนใจจากการหนีไปสู่การอยู่กับปัจจุบัน นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของ character arc ครับ ทีนี้ถ้าเราลองวิเคราะห์ให้ลึกลงไปในระดับจิตใต้สำนึก ฟิลใช้เวลาส่วนใหญ่ในวงจรไปกับการพยายามควบคุมผลลัพธ์ เขาจดจำข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับคนในเมือง เพื่อใช้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง โดยเฉพาะการหวังผลกับผู้หญิง แต่เขาล้มเหลวทุกครั้ง ทำไมนะครับ เพราะความสัมพันธ์ที่เกิดจากการควบคุมและความฉลาดแกมโกง มันสร้างได้แค่ภาพลวงตา ไม่ใช่การเชื่อมต่อที่แท้จริง จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ผู้กำกับซ่อนไว้ และผมอยากชวนทุกคนมองตามก็คือ การที่ฟิลค่อยๆ เปลี่ยนจากการใช้ข้อมูลเพื่อตัวเอง มาเป็นการใช้ข้อมูลเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เขาจำได้ว่าชายชราจะสำลักอาหาร เขาจึงไปช่วย เขาจำได้ว่าเด็กชายจะตกจากต้นไม้ เขาจึงไปรองรับ นี่คือช่วงเวลาที่ตัวละครเริ่มเติบโตทางจิตวิญญาณ spiritual growth จากความสิ้นหวังสู่การเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ในทางจิตวิทยาเราเรียกสภาวะที่ตัวละครเผชิญอยู่นี้ว่า Ego Death หรือการตายของอัตตา ฟิลต้องตายจากความเป็นคนขี้เมา หยิ่งยโส เอาแต่ใจและเห็นแก่ตัว ก่อนจะเกิดใหม่เป็นคนที่อ่อนโยน ใส่ใจชุมชน และรักชีวิตได้อย่างแท้จริง หนังสอนเราว่าการพัฒนาตัวเองที่ยั่งยืน ไม่ได้เกิดจากการบังคับตัวเองทำสิ่งดีๆ ชั่วคราว แต่มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงตัวตนจากภายใน เมื่อคุณเป็นคนดี การกระทำดีๆ ก็จะไหลออกมาอย่างเป็นธรรมชาติเอง คำถามคือ แล้วเราจะเอา mindset แบบนี้มาปรับใช้กับชีวิตจริงได้อย่างไร ในเมื่อชีวิตเราไม่มีวันซ้ำจริง ๆ แต่มันก็มีroutine ที่ซ้ำๆกันใช่ไหมครับ การตื่น การทำงาน การใช้ชีวิตประจำวัน ที่อาจทำให้เรารู้สึกเหมือนติดอยู่ใน Groundhog Day ของตัวเอง หนังเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่ากุญแจสำคัญไม่ใช่การเปลี่ยนสถานการณ์ แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองและความตั้งใจต่อสถานการณ์นั้นๆ ฟิลเริ่มต้นพัฒนาตัวเองเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น เรียนเปียโน เรียนปั่นน้ำแข็ง ซึ่งสุดท้ายทักษะเหล่านี้ไม่ได้ช่วยเขาหนีจากวันนั้น แต่มันช่วยเปลี่ยนเขาให้เป็นคนละคน สิ่งที่เราทำใน routine ซ้ำๆนั่นแหละครับ ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจที่จะเติบโต มันจะค่อยๆ สะสมและหล่อหลอมเราไปในที่สุด การตกผลึกความคิดจากหนังเรื่องนี้ชัดเจนมากครับ นั่นคือ อิสรภาพที่แท้จริง อยู่ที่การเลือกตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ฟิลพบอิสรภาพในวันที่เขายอมรับ และใช้ชีวิตในวันนั้นอย่างเต็มที่ที่สุด ความสุขไม่ได้รออยู่ที่พรุ่งนี้ หรือเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป ความสุขและความหมายสามารถถูกสร้างขึ้นได้ในวันนี้ วันเดิมๆนี่แหละครับ ตราบใดที่เรายังมีอิสระในการเลือกว่าจะเป็นใครในวันนี้ ในแง่ของ practical wisdom ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตติดแหงก รู้สึกเหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่งซ้ำๆ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า วันนี้ฉันสามารถทำอะไรให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานได้บ้างแม้เพียงเล็กน้อย อาจเป็นการฟังอย่างตั้งใจมากขึ้น ทำอาหารให้อร่อยขึ้น พูดจาอ่อนโยนขึ้น หรือเรียนรู้สิ่งใหม่สัก1 นาที การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มักเริ่มจากความสม่ำเสมอของสิ่งเล็กๆ ในวันธรรมดาธรรมดานี่เอง สำหรับวันนี้ผมขออ้างอิงบางมุมมองจากบทวิเคราะห์ทางจิตวิทยาใน Psychology Today ที่พูดถึง Groundhog Day ว่าเป็นภาพยนตร์ที่อธิบายแนวคิด Positive Psychology และการเติบโตหลังผ่านวิกฤต Post Traumatic Growth ได้ลึกซึ้งอย่างมาก รวมถึงบทสัมภาษณ์ผู้กำกับ Harold Ramis ที่บอกว่าแก่นของเรื่องคือการเป็นคนดีโดยไม่มีเงื่อนไข หากคุณเป็นคนที่รักการดูหนังและชอบเก็บเกี่ยวแง่คิดดีๆ ไปใช้ในชีวิต อย่าลืมกดสมัคร Membership เพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งของ community คนรักหนังกับเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ